ครับกราบสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมา ส่อง ไตรมาส63นะครับพิมพ์ห่วงเชื่อมนะครับพิมพ์นิยมนะครับให้พี่ๆทุกท่านได้ชมกันนะครับผมนี่ ฟุบ ไตรมาส63เนี่ยนะครับ จะเป็นพระดีพิธีใหญ่มากๆนะครับของปี63อันนี้จะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับหน้ากากนวะ นี่นะครับ เป็นบล็อกทองคำนะครับนี่บล็อกทองคำนะครับก็ จะดูกันตรงยอหญิงนะครับ จะอ่านว่าปุญญกาโมนะครับแต่ถ้าเป็นบล็อกธรรมดานะครับจะเป็น ปุญญากาโมนะครับผมอันนี้ก็ ผมก็หาความรู้นะครับหาความรู้มาให้นะครับพี่ๆนะนี่นะครับตรงนี้นะครับปุญญกาโมนะครับผม ถ้า เป็นบล็อกธรรมดานะครับจะเป็นปุญญากาโมนะครับ เดี๋ยวผมมี เหรียญให้พี่ๆชมนะครับผมจะเปรียบเทียบให้พวกพี่ๆดูกันนะครับ ก็ ศึกษานะครับศึกษาก่อนสะสมนะครับเพราะว่า ส่วนตัวผมเองก็โดนไม่ดีมาก็เยอะนะครับ แต่ก็ยังตั้งใจนะครับยังตั้งใจที่จะเก็บอยู่นะครับ นี่ อันนี้ ผมจะบอกให้ว่านะครับ ที่ผมเลือกเล่นพระสายพระหลักเนี่ยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็เก็บพระย่อยมานะครับ แต่ว่าพระย่อยเนี่ยสุดท้ายปลายทางก็ยังไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้าพี่ๆเลือกที่จะชอบเก็บรุ่นนี้รุ่นนี้เก็บได้ทุกรุ่นครับเพราะอย่างน้อยนะครับหลวงพ่อปลุกเสกทุกเหรียญแน่นอนนะครับ ทุกรุ่นนะครับ นี่นะครับ พี่ดูความแตกต่างนะครับของสององค์นี้นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นคำว่าปุญญกาโมนะครับกับปุญญากาโมนะครับนี่ ปุญญกาโมนะครับ อันนี้จะเป็นปุญญากาโมนะครับนี่ แล้วก็จะเป็นตรงนี้อีกนะครับ ตรงเข็มยันเนี่ยนะครับเนี่ย เข็มยันอันนี้นะครับจะชี้ตรงกับนอหนูนะครับ เข็มยันอันนี้ชี้ตรงกับนอหนูนะครับแต่อันนี้จะไม่ตรงนอหนูนะครับ นี่ความแตกต่างนะครับระหว่างบล็อกธรรมดากับบล็อกทองคำนะครับผมนี่ สวยมากนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดเหรียญกันนะครับนี่ อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ หน้ากากนวะนี่ แววตาหลวงปู่คมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ด้านนี้จะตอก99นะครับ อันนี้ก็เป็นโค้ดของเนื้ออัปปาก้านะครับจะตอกแบบนี้นะครับ นี่ แต่อันนี้ผมยังไม่เคยมีอันที่เป็นห่วงเชื่อมเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาห่วงเชื่อมมาแล้วก็เอามาให้พี่ศึกษาให้พี่ๆส่องให้พวกพี่ๆดูกันนะครับ นี่นะครับ ใบหน้าหลวงปู่ชัดเจนเลยนะครับตำนานสู่ตำนานจริงๆนะครับ ก็ผมว่านะครับ ถ้าพี่ๆรู้จัก หลวงปู่ทิมนะครับนี่พี่ลองมองนะครับนี่ผมว่าเหมือนกันเลยนะครับตำนานสู่ตำนานจริงๆนะครับนี่ บล็อกทองคำนะครับ ปุญญะ กาโมนะครับนี่ หางชี้ตรงนอหนูนะครับ เดี๋ยวไปดูเลขโค้ดกันนะครับ นี่ เลขโค้ด1881นะครับนี่เลขสวยด้วยนะครับ1881นะครับ นี่ ชึบ สวยงามมากนะครับเหรียญนี้นะครับก็ ก่อนจะลงคลิป ผมจะลงคลิปไว้ให้นะครับแล้วก็อยากจะบอกพี่ๆทุกท่านนะครับที่กำลังจะเก็บพระนะครับก็ ชอบรุ่นไหนเราเก็บรุ่นนั้นได้เลยนะครับ แต่ถ้าพี่ๆเลือกที่จะเก็บเพื่อที่จะหาราคาที่จะไปต่อได้นะครับผมก็แนะนำให้เก็บพระ ตามวาระนะครับพิธีปลุกเสกดีๆนะครับวาระชัดเจนนะครับ อันนี้พี่ไม่ต้องห่วงนะครับพาราราคานะครับไปต่อได้แน่นอนนะครับ ศึกษาเพื่อสะสมนะครับนี่ดูกันต่อไปนะครับ ไตรมาส63นะครับ นี่ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้พวกพี่ๆนะครับนี่ เหรียญสวยๆอย่างนี้นะครับ อนาคตไกลแน่นอนนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมมาถึงทุกวันนี้นะครับฝากพี่ๆนะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ